สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับกับแกล้มกับข้าวนะครับวันนี้จะพาทุกคนไปทำแกงอ่อมปลาดุกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำแล้วก็วิธีการทำมีวิธีการทำอย่างไรนะครับไปกันครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องพริกแกงของเรานะครับครับวันนี้เราก็เริ่มทำการตำนะครับ ตำก็ตำพอหยาบๆนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ส่วนกระเทียมเราก็จะเป็นกระเทียมไทยนะครับ พริกเราก็จะใส่ทั้งพริกแห้งและก็พริกสดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องพริกแกงของเรานะครับทุกคนเราก็เริ่มโขลกให้มันเข้ากันนะครับ ครับสำหรับหอมในที่นี้ก็จะเป็นหอมไทยนะครับทุกคนหลังจากเราโขลกพริกแกงของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการ เอา เนื้อปลาดุกนะครับ มาล้างทำความสะอาดครับทุกคนล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ ล้างด้วยน้ำเกลือขยำให้เลือดเลือดทั้งเลือดแล้วก็คาวของปลาดุก ออกนะครับแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าสักหลายๆรอบนะครับทุกคนล้างให้สะอาดเลยนะครับครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราเอาพริกแกงที่เราโขลก มาคั่วกับกระทะนะครับ มาคั่วให้หอมเลยนะครับ แล้วก็เราจะเติม น้ำมันเข้าไปนิดหน่อยนะครับกัน พริกแกงเราไหม้นะครับนิดเดียวพอนะครับให้มันพอหอม พอพริกแกงเราหอมไปที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มจามแล้วอันนี้ หอมไปที่เรียบร้อยต่อไปนะครับเราก็จะทำการเติมน้ำล้างครกนะครับ ครับสำหรับน้ำนะครับเราจะเติมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แค่นี้ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่ปลาดุกไปอีกนะครับ พอเราเติมน้ำเพิ่มขึ้นไปอันนี้เราจะขั้นตอนนี้เราจะใส่ปลาดุกเนื้อปลาดุกที่เราล้างทำความสะอาดนะครับครับก่อนจะใส่เนื้อปลาดุกนะครับให้น้ำมันเดือดสักพักนึงก่อนนะครับถึงค่อยใส่เนื้อปลาดุกลงไปนะครับ แล้วก็พยายามอย่าไปคนมากนะครับเดี๋ยวเนื้อมันจะเละนะครับครับสำหรับเนื้อปลาดุกตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับแนะนำครับตุ๋นไว้สักพักนึงครับเพราะเนื้อมันจะเหนียวๆหน่อยนะครับ ครับส่วนขั้นตอนนี้เราจะทำการปรุงรสนะครับใส่เกลือไปก่อนนะครับให้รสชาติมันเค็มขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ เติมน้ำปลาทีหลังนะครับครับเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอันนี้เราจะ เติมน้ำปลาร้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ น้ำมันหอยนะครับใส่นิดหน่อยนะครับให้มันกลมกล่อมนะครับ อันนี้เราก็น้ำปลานะครับ นี่แล้วก็ใส่ผัก ก็จะเป็นผักชีลาวต้นหอมนะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแกงอ่อมปลาดุกของเรานะครับ แนะนำนะครับปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่นะครับตุ๋นสักพักนึงครับเพราะรู้สึกว่า จะเหนียวนะครับ ขนาดผมตุ๋นนานขนาดนี้ยังเหนียวเลยตุ๋นให้เนื้อมันนิ่มๆสักหน่อย ครับถ้าจะเป็นไปได้นะครับใส่มะเขือเทศสักหน่อยนะครับ อันนี้พอดีไม่มีมะเขือเทศครับเลยไม่ได้ไปซื้อถ้าใส่มะเขือเทศมันก็จะได้อมเปรี้ยวอมหวานนะครับรสชาติก็จะอร่อยขึ้นไปอีกนะครับครับสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรคอยติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ